สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามสองสี่กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ พี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็น อี พี สามสองสี่นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระมาพี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋า ไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ไหนนะคะพี่องค์ใหญ่ค่ะ ด้านหลังมีเอ่อเป็นยันแบบนี้มาค่ะพี่ ด้านล่างมีร่องรอยการบิ่นนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าหลังยันมีรอยบิ่นค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะพี่จ๋าเก่าสวยพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่ หมายเลขที่สามนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะ ปิดตาเนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะพี่เป็นโลหะเก่าๆนะคะพี่ปิดตาหมายเลขสามค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทพระปิดตาเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลวงพ่อพรหมเก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่ พ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเช่นกันค่ะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ หมายเลขห้าสภาพใช้เช่นกันค่ะสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขหกนะคะพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหลังมีรูปถ่ายนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลังรูปถ่ายมาแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขเจ็ดเป็นสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะ พ่อมุ้ยหมายเลขเจ็ดนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สามร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่แปดค่ะเป็นเหรียญจอบพ่อปไหลนะคะพี่จ๋าต่อโค้ดกรรมการค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลหมายเลขแปดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ จอบพ่อปไหลนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่แปด สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขเก้าเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋า เหรียญพ่อท่านคล้ายหมายเลขเก้าค่ะ หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยห้า สามร้อยบาทพ่อท่านคล้ายหมายเลขเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองหูเชื่อมนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบเก่าสวยค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่ พระวัดพลับสามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นวัดพลับเช่นกันนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สมาธิค่ะ องค์เล็กนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นองค์เล็กกว่าค่ะพี่ หมายเลขสิบสองเป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ อันนี้เป็นหมายเลขสิบสองนะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขสิบเอ็ดขนาดจะแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหล่อนะคะพี่หลวงพ่อโบ้ยค่ะ สมเด็จหล่อหลวงพ่อโบ้ยเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงค่ะพี่พ่อเที่ยงพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า พ่อเที่ยงวัดม่วงชุมพร้อมเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อเที่ยงปีศูนย์แปดค่ะพี่จ๋า เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้านะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบห้าเก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีศูนย์แปดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าวัดสแกปีสามสองค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหลวงปู่ทวดวัดสแกค่ะ สิบแปดเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่จ๋า พระขุดสะหลวงปู่เผือกหมายเลขสิบแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ขุดสะหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเชยหมายเลขสิบเก้าเก่าสวยค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่หลวงพ่อเชยวัดเจษฎารามสองสี่เก้าหก สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ หมายเลขยี่สิบเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะ เก่านะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงหลังแบบหมายเลขยี่สิบค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ ยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธค่ะ พ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์พระพุทธค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะพี่จ๋าหลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสาค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าปู่มั่นหลังปู่เสาเก่าสวยค่ะพี่มาในเลี่ยมพร้อมใช้งานแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสาเก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นพิษสมรค่ะพี่ พิษสมรนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่นี่ค่ะมีร่องรอยการลงรักนะคะพี่จ๋า แบ่งปันสามร้อยบาทพิษสมรหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยนะคะพี่ พ่อกวยวัดเดิมบางสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดเดิมบางค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทหลวงปู่สุขค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะคะพี่จ๋าวัดชีปะขาวค่ะพี่ หลวงพ่อสวงพร้อมการเลี่ยมหมายเลขยี่สิบหกค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่เป็นเนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จพิมพ์เกตทะลุซุ้มค่ะ สมเด็จเก่าเกตทะลุซุ้มสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยแตกลายงาเก่าๆค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่เกศทะลุซุ้มนะคะพี่ เนื้อเก่าค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่สามสิบเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋า เนื้อเก่านะคะพี่แตกลายงาเก่าๆค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามสองสี่ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า